สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำยำปลากระป๋อง ง่ายๆ นะ เมนูโปรตีนนะ <laughs> อ่ะ ปลากระป๋องแกะมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ สองกระป๋องนะ นี่สูตรครัวนายเอกนะครับ มีตะไคร้นะ พริกแดง มะนาว หอมผักชี แล้วก็นี่ หอมแดงนะครับนะ ปลากระป๋องสองกระป๋องนะ รสชาติไม่ต้องปรุงอะไรเลย เพราะมันอร่อยแล้วนะครับนะ แต่อยากจะได้ความเข้มข้น เราก็จะใส่ผงนัวลงไปนะ ตามด้วยน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะครับผมนะ มับมับมับ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวจะเค็ม มะนาวบีบลงไปเลย อันนี้ใส่ไปเลยสองซี่ ว้าว สองซี่เลยเหรอ มันจะเปรี้ยวไปปะ อ่ะ เอาซี่เดียวไป แล้วก็นำที่เหลือลงไปเลยจ้า โอ้โห แล้วแต่สะดวกนะ เมนูง่ายๆ นะ ใครๆ ก็ทำกินได้จ้ะนะ โคเลโคเลนิดหน่อย เสียดายไม่ได้ใส่อันนี้เนาะ ไม่ได้ใส่ถ้วย มันคนยากนะ ใส่ถ้วยมาเดี๋ยวท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นอีกนะครับนะ นี่แล้วกัน เมนูง่ายๆ ง่ายๆ นะ เมนูนี้ แต่อร่อยนะครับ รับประกัน แต่อยากได้ความอันเนี้ย มันโยกเลย <laughs> อยากได้ความเปรี้ยวอะ ใส่ลงไป โอ้ ว้าว ขออนุญาตนะ ผมชอบเครื่องเคียงนะ ขอเครื่องเคียงเยอะๆ เลย ปลากระป๋องเขาตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้โห ทุกคน ไปครับ อื้อหือ อื้อหือ เปรี้ยวเผ็ด หอมมะนาวตะไคร้ อื้อหือ อย่างนี้เลยครับทุกคน ท่านผู้ชม ไปจัดกันนะครับนะ อร่อยอย่างนี้แน่นอน <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย